สวัสดีค่ะ พบกับตาล Hattha Channel นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ มาวันนี้ตาลนึกอยากกินส้มตำใส่พริกแห้ง นี่ นี่ แล้วก็ผักกระถินค่ะ กระเฉดอ่อน กระถินอ่อน แล้วก็กุ้ยช่าย ชอบจะเรียกแบบขึ้นฉ่ายตลอดเลยนะคะ กุ้ยช่าย หรือผักแป้น เหี่ยวหน่อย มา แล้วตาลก็มีหัวหอยค่ะ น่าจะเป็นหอยเชอรี่ค่ะ หัวหอยต้มซื้อมาเป็นถุงเลย แล้วก็มีบาทาไก่ต้ม ตีนไก่ต้มค่ะ ไม่ตำรวมกันเพราะว่าเดี๋ยวส้มตำเสียรสชาติ เน้นแบบส้มตำนัวๆ ก็เลยตำแยกค่ะ มา มีเส้นขนมจีนมาด้วย อันนี้นั่งรอให้แอร์เย็น <laughs> ปกติตาลจะไม่เปิดแอร์ตอนกลางวัน รสชาติที่ต้องการ มา เน้นกระถิน อ้าว คือบ่อ่อน อาจจะเป็นกระถินวัยกลางคนหรือเปล่า แข็งนิดนึง บางอันก็แก่ แต่ก็มันคือเก่าเด้ ช่วงนี้พายุฤดูร้อนเนาะ ฝนตก 3 วันติดแล้ว ก็ขึ้นฉ่าย กุ้ยช่าย ไม่ใช่ขึ้นฉ่าย ขนมจีนกับจานจ้ะ ขนมจีนแห้งก็มีนะ แต่ขี้เกียจต้ม ต้มของกินซื่อๆ ก็ขี้คร้านอยู่เด้ เอ้า ขี้คร้าน ก็ยังว่าขี้คร้านอยู่เด้ <laughs> ตำตำบักหุ่งก็พอแล้ว ขึ้นฉ่ายหวาน กุ้ยช่ายหวาน ไม่ฉุนมาก น่าจะเป็นเพราะแบบมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ โอ้ย แซ่บเด้ เป๊ะมาก เส้นมะละกอตาลซื้อแบบที่เขาเป็นถุงแบบสับมาเรียบร้อยแล้ว ความขี้คร้าน ความขี้เกียจอะ <laughs> มันเนี่ย มันหิว มื้อแรกของวันเลยนะคะ ยังไม่กินข้าว ตื่นมาอยากกินส้มตำ ก็เลยลงไปซื้อวัตถุดิบ ทำเลย หัวหอย ตันกินเยอะแล้วตันชอบปวดหัว หัวหอยไม่รู้เป็นอะไร จริงๆ ต้มมาเยอะนะ แต่ว่าคงกินได้ไม่เยอะ ปวดหัว ว้าย แซ่บ เสียงหมาอยู่ข้างหลัง ตันวางถุงไอ้นี่ไว้ ถุงพลาสติก มันกำลังรื้อ กระเทียม ตอนเดินไปร้านผักลุ้นมากว่าจะมีกระถินหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้มีทุกวันนะคะ แซ่บ ตาย เผ็ดมาก อย่าล้อเล่นกับพริกแห้ง เผ็ดมากค่ะตอนเนี้ย แล้วก็แซ่บมากด้วย ตาย ตายคักๆ รอดไหม มันแซ่บมากค่ะ แต่แบบตอนนี้ปากมันรู้สึกแบบระอุ ผักก็บ่เป็นใจ ต้องเพิ่มขนมจีนหน่อย แก้เผ็ด คลิปนี้น้ำหูน้ำตาแบบนองหน่อยนะ ตำเอง ด่าไผก็บ่ได้ อยู่ดีๆ ก็มาทำให้ตัวเองร้องไห้ พริกมันก็เหมือนไม่เยอะนะ แต่มันน่าจะเป็นแบบพันธุ์เผ็ด แทะตีน แก้เผ็ด รอ ปากบึนเหมือนตอนเวลากินมาม่ามาเลเซีย ตาย ไม่ไหวแล้วค่ะ พักครึ่งแรก เศร้า เผ็ดมาก เผ็ดแบบทนไม่ไหวอะ ไปแล้วนะคะ ตันไม่ไหว ตันเผ็ดมาก ตันจะไปกินนมแล้ว จริงๆ ยังไม่อิ่มอ่ะ แล้วกำลังแซ่บมากด้วย เสียฟิลเลย เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ